วันที่เรานัดว่า เราจะมัดผมให้น้องเฮงเฮง ตอนนี้น้องเฮงเฮงขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมามัดผมแต่งผมกันค่ะ นี่ค่ะหนังยางแล้วก็กิ๊บ คือกิ๊บแตงโมค่ะมันหาย เราก็ต้องใช้กิ๊บมะนาวค่ะ มะนาวหรือเปล่าคะ มะนาว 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 ค่ะ เราจะมาตัดแต่งกัน มามัดกันค่ะ นี่ค่ะกิ๊บ กิ๊บ แล้วก็หนังยาง มีสองสีนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาเส้นเป็นแบบนี้ เพราะมันจะได้แบบบางๆ มาแต่งกันเลย เราก็ต้องมัดผม วันนี้เราจะเอาสีชมพู นี่ค่ะ มัดลงไปเลยค่ะ มัดยากคิดคะ พออยู่ตรงนี้แล้วมันแบบยากค่ะ หนีบกิ๊บ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย น้องเฮงเฮงของเราได้น่ารักแล้ว เฮ้ย แต่ตัวอื่นยังไม่ได้ตัดแต่งเลยค่ะ รอชมใน EP หน้านะคะ บาย บาย